โอเคครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Thmango อีกแล้ว วันนี้ผมนั้นจะมาเล่นเกมใหม่เดี่ยวใน Play Store ที่มีชื่อว่า อะไรนะ ล้อเลียนหรือเปล่าวะ เดี๋ยวดูก่อน ใช่ ล้อเลียน ใช่ครับ วันนี้ก็จะเล่นกับเพื่อนแล้วก็มีคนใหม่ที่จะมาร่วมอัดคลิปด้วยในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรอในเกมกันเลย ส่วนวิธีการเล่นเดี๋ยวดูในคลิปกันดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เพื่อนผมส่งรหัสแล้ว เดี๋ยวไปดูรหัสก่อน ลืมแล้ว กดดูรหัส เอารหัสมาดู มานี่ เฮ้ย stop อันนี้เอาไปภาพอนาจาร O53Z นะ O P ว่าอะไรนะ O53 ก็ Z กดเข้าร่วม เข้าร่วมแล้ว เข้าร่วมปุ๊บเจอโฆษณาเป็นอย่างแรกเลย โอ้โห ไม่เกรงใจกันเลย อ้าว ไม่มีตำแหน่งทีม ก็ถูกไหมวะ ก็ถูกดิ O53Z หรือมันตั๋วผมวะ รี ต้องพิมพ์ถามเพื่อนแล้ว รหัส โอเค น่าจะยาวน่าดูในคลิปนี้ แต่ไม่เป็นไร เพื่อท่านผู้ชมผมทำได้อยู่แล้ว หรือผมทำเพื่อตัวเองก็ไม่รู้ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมนั้นเข้าห้องได้เลยดีกว่า โอเค ผมเข้าได้แล้ว ก็ไม่เชิงรู้ว่าเข้าได้ สร้างทีมเองเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะรอเพื่อนผมเข้ามานะฮะ บลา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  โอเค ที่เหลือก็แค่รอ บางถ้าคลิปนี้มีคำหยาบขออภัยด้วยนะครับผม รอไปเรื่อยๆ แล้วเราก็อธิบายรายการเกมนี้ไง ก็คือเกมนี้นั้นจะคล้ายๆกับ Among Us นะครับผม แต่เป็นรูปแบบ 3D แล้วก็เถื่อนกว่าเดิมนะครับผม ก็คือเราสามารถบีบคอ Imposter ได้ ซึ่งเกมนี้ก็เล่นง่ายๆก็คือทำ quest ไปเรื่อยๆ พอทำ quest เสร็จก็จะมีแบบบอกว่าประตูปงประตูเปิดก็ไปเปิดประตูนะผม แต่ Imposter ในเกมนี้นะไม่ธรรมดานะผม Imposter ในเกมนี้นั้นเขาสามารถแปลงร่างเป็นคนที่เขาฆ่าได้นะผม ก็คือแปลงร่างเป็นมนุษย์แปลงร่างเป็นแบบกลับเป็นตัวเองได้ประมาณนี้ นี่เป็นอะไรที่เถื่อนใช้ได้นะผม และเพื่อนผมแม่งก็มาช้าชิบหาย แป๊บนะ โอเคนะครับผม ผมรู้สึกขี้เกียจรอละ ไปหาห้องเองเลยดีกว่า เพื่อนนะทุกคนผมเข้าห้องใครมาไม่รู้ คนไทยเพียบเลย เดี๋ยวผมจะไล่ปิดลำโพงผมเพื่อไม่รู้จะปิดลำโพงไปทำไม ก็ปิดไปงั้นแหละ ที่เหลือก็แค่รอทีมเริ่ม J O โอ้โห ผมรู้บอกว่าเกมนี้สามารถแต่งตัวได้นะผม เนี่ยร้านขายของคุณสามารถเอาของพวกนี้มาแต่งตัวได้ว้าหรือจะปิดโฆษณาก็ได้นะผม อ่ะเกมจะเริ่มแล้วทุกคน รอเลยโอ้โหบลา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 เดี๋ยวรอเกมหน่อยเริ่มแล้วเกมอาจจะเสียงดังนะผมขอโทษนะถ้าเกมเสียงดังเริ่มมาแล้ว quest ของเราคือในตอนนี้ก็คือให้หาอาวุธและก็อุปกรณ์ อย่างที่บอกว่าเกมนี้มันสามารถบีบคอ impostor ได้นั่นกระสุนปืนใช่ไหมหยิบขึ้นมาผมไม่ใช่ฆาตกรนะผมเดี๋ยวทำ quest ก่อนกล่องเครื่องมืออ๋อเฮ้ยเพื่อนอย่าบังเราไปทางนี้กัน quest ไปทางนั้นดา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 น่าจะห้องนี้มีปืนพกด้วยหยิบปืนพกขึ้นมาวางอุปกรณ์ <laughs> ข้าได้ปืนมาแล้วล่ะเดี๋ยวหยิบกระสุนอันนี้มาด้วยกันไปห้องไหนอีกวะไปห้องนี้น่าจะห้องนี้โอ้โหแหลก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 โอ้แหลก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 โดยไม่ทราบสาเหตุนี่ไงเกมนี้ก็จะคล้ายๆไอเดนปน Among Us นะผมไป120 วัตต์เลยเหรอเรียบร้อยอีก2เครื่องดูหน้าตาสุดหล่อเท่ของฉันสิ <coughs> เดี๋ยวผมต้องทำให้ครบสามเครื่องนะฮะ เครื่องสุดท้าย นี่กระสุนอะไร กระสุนลูกซอง เดี๋ยวทำ quest ต่อเลย แปะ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  ผมจะบอกนะว่าเกมนี้เปิดไมค์ได้ แล้วก็เปิดลำโพงได้ถ้าอยากฟังคนอื่น แต่ผมขอไม่เปิดดีกว่า เพราะอะไรเหรอ ไม่รู้ ซ่อมเสร็จแล้วก็ไปเลย มาไปเครื่องไหน มาตรงนี้ เย้ ในห้องนี้เราจะอยู่นานไม่ได้นะครับ เราจะอยู่นานไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจะแข็งตาย เนี่ย แค่นี้กูเลยว่ากำลังจะแข็งตายเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องรีบทำ quest นะครับผม เซอร์ มา ทำเสร็จแล้ว ไปหาที่อบอุ่นอยู่ดีกว่า บรูหนาวจริงๆ กูหนาวจริงๆ เย้ เลิกหนาวละ ทำ quest ต่อ ของตัวนี้ ตรงนี้ แปะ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  ชิบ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  โอ้โห หนาวถึงกระดูกดำ รีบเข้าห้องก่อนเลย วู้ เดี๋ยวผมสปินมีอะไรแล้วต่อ เย้ แปะแปะแปะเล่นอะไรไม่เข้าเรื่อง เอา มีคนตัดอะไรบางอย่าง เดี๋ยวผมรีไฟลง เฮ้ย ลูกปืนมันอยู่ไหนวะ เรียบร้อย เดี๋ยวผม restart เดี๋ยวตั้งไดนาไมต์ก่อน แบบรอระเบิดที่นี่ ดูดึงดึงดึง ผมไม่รู้นะว่าเกมนี้มันเกมใหม่หรือเกมเก่า ดูดิ เห็นไหม ประตูกลางถูกปลดล็อกแล้วนะครับผม นั่นแสดงว่าเราผ่านแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นไปห้องปฏิบัติการ และหาทางออก เพราะตอนนี้ผมมีปืน น่าจะทางนี้แหละ ทางก็ไปยากเกิน น่าจะห้องนี้ ชาวแวบชาวแวบอันนี้ไม่ใช่ ทางนี้ มาทางนี้ โอ้ my god มาสัมปทานในตอนนี้เนี่ย แล้วทางแก้มทางไหนวะเนี่ย โอ้โห เวลามีจำกัดด้วย พวกเราต้องรีบๆแล้ว เยฮู คือถ้าเวลาหมดก่อนที่เราจะไป ซ่อมเสร็จนะผม แล้วก็จะตายแล้วก็แพ้เลย ไปทางไหนวะเนี่ย no เราจะแพ้แล้วเหรอ ไม่ นี่ เดี๋ยวไกลปืนเลย เหือ แพ้แล้วผม ให้คะแนนแบบนี้ เอาไปเลยหน้าตูด เดี๋ยวผมขออนุญาต แปะ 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 ประวัติย่อเรียบร้อย ฮ่าไม่น่าเลย ไปห้องวิทย์ดีกว่า แต่แต่แต่ง ดูหน้าสุดเราโอ้โหน่ากลัวจัดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้30 วิแรกเขาจะให้เราหาของก่อนนะ เราก็หาไปเลย เจ๊แย่ โอ้ยแย่เก็บ เรียบร้อย ไปห้องไหน ห้องนี้ ไปเลย อะไร เขาคือใครอ่ะคนนี้ อย่าไปยุ่งดีกว่า ทำ quest ต่อไป อันนี้มาทางนี้หยิบกล่องไงหยิบกล่องหยิบยังไงหยิบละ โอ้โห อันนี้ติดตั้งสัญญาณ SOS ใช่ไหมแปะเรียบร้อย แล้วก็ซ่อมเครื่องพิมพ์ดีด หรือเปล่าไม่รู้หรือว่าวิทยุ ถ้าให้ผมพูดนะเกมนี้น่าจะ เอาเกมมารวมกันเอา Among Us มาเข้ากับไอเดน นะผมมันน่าจะเกิดเกมนี้ขึ้นมา นี่แค่สันนิษฐานนะสันนิษฐาน จริงหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย I'm hurt ถ้าเมื่อกี้ก็แพ้ เพราะฆาตกรมันน่าจะเล่นเป็นนะ แต่ไม่เป็นไร อันสุดท้าย นะฮะ มาตัดอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้โหกำลังทำ quest อย่างมันเลย ผมว่าฆาตกรจะไม่ใช่คนเดิมนะ หันซ้าย แปะ เรียบร้อย ไปทำเควสต่อดีกว่า จะได้กลับไปกิน KFC กับลูกเมีย ว่าแต่ฉันมีเมียหรือยังเนี่ย น่าจะยังหรอกมั้ง น่าจะโสดอยู่ แล้วทางไหนวะ ทางนี้ แปะ อุ้ย หวัดดีพ่อหนุ่มโจ๊กเกอร์ ฉันมาทำเควส นายมาทำอะไรที่นี่ ตึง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  จะหาทางนะ ชึบชึบชึบ อันนี้ไปทางไหนอะ ขึ้นมาหาห้องน้ำ มาตรงนี้ อันนี้มีอะไร หยิบเครื่องพ่นไฟ เป็นกระสุน อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวย่อลงไป หยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมา please หยิบขึ้นมาได้โปรด ไอ้อุปกรณ์นี่ก็หยิบยากจริงๆ กดแบบนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ไง ได้มาแล้ว ที่กล่องไดนาไมต์เหรอ โอ้โห ที่เดิม รู้เลย ไป เดิน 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 เดินไป หรือ โอ้โห ห้องนี่แหละ ห้องแห่งความเสียงดัง ทางนี้หรือเปล่าเพื่อน ตรงนี้มีปืนพก เพื่อนเก็บไปแล้ว ไม่ก็ น่าจะทางนี้ จำเส้นทางแล้วเนี่ย เหมือนเควสจะอยู่ตรงนี้ โอเค ไปที่คลังสินค้าแล้ว อันนี้มีปืนพก นี่คืออะไร ผ้าพันแผล What? คนเดิมเหรอ เดี๋ยวทำหน้าตาไม่พอใจใส่เลย เออ หูฟังอะไรมันเจ็บจังวะ ฆาตกรคือคนนี้นะ เดี๋ยวถ้าผมเป็นฆาตกรผมจะไปฆ่าเขาคนแรก อู้ กระสุนปืนเยอะแยะเลย ต้องรีบเก็บ เดี๋ยวมีคนมาแย่ง เก็บสิเฟ้ย เก็บ เก็บขึ้นมาได้โปรด ได้โปรดให้ฉันเก็บ มันจะให้เก็บไปเนี่ย เออ ทำไมไม่ให้เก็บเนี่ย ไม่เก็บก็ไม่เก็บ ฮะ ชะแวบ <coughs> อ๋อ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ต้องรีบไปที่ห้องไฟฟ้านะ เดี๋ยวรอเควสขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ตรงนี้ห้องน้ำ อือหือ แน่ใจนะว่านี่คือห้องน้ำ อ้าว ผมเป็นฆาตกรนะทุกคน เสร็จแล้วทีนี้ <laughs> ตรงนั้นมีกล่องให้หยิบแฮะ ชวบ ชวบ ตรงนี้ หยิบขึ้นมา หยิบ ไม่ใช่กระสุนปืนพกเว้ย นี่กล่องต่างหาก ผมจะแฝงตัวด้วยการทำเควสก่อนนะฮะ ไหนวะ ทางไหนวะ ทางนี้ มีปืนตรงนี้ ขโมยปืนหน่อยดีกว่า นี่ดูแผนที่ โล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  33846 เดินต่อไปเรื่อยๆเลย มันไปทางไหนวะเนี่ย มีตัดเลย ไม่นะ มีฆาตกรตัด ทำไงดี หวาดกลัวจังเลย so spooky ไอ้ตัวตลกคนนี้มันเขาเขียน AFK เหรอ น่าจะใช่ ไม่มีใครไปทำอะไรหน่อยเหรอ อือฮะ ห้องระดับมัน ไม่มีใครไป ผมก็ชนะนะดิ ผมชนะนะ ไม่ไปช่วยนะ ชนะ ชนะแน่ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ถือปืนรอเลย แล้วเราก็ทำเควสชิวๆนะผม <laughs> Oh my god ผมได้มาต้อง 4,000 XP เหรอ เกินไป คุณสามารถทิ้ง อ๋อ โฆษณาเกมมิ่ง จบเกมแล้วนะทุกคน ผมว่าน่าจะจบคลิปแล้ว น่าจะไปได้เล่นกับเพื่อนนะ EP นี้ งั้นเอาไว้ต่อ EP หน้าแล้วกันนะทุกคน โอ้ นะ เพิ่งมาทักอะไรตอนนี้วะเนี่ย ได้ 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 จะออกจากห้องไปเล่นกับเพื่อน กด รหัสห้อง O53Z โอ้โห รหัสเดิมเลยว่ะ เอ้า อะไรอะ ทำไมไม่ได้วะ กิดเล็ก รี ไม่มีตำแหน่งทีม รี เอาเป็นว่าจบคลิปนี้เลยแล้วกัน น่าจะไม่ได้เล่นกับเพื่อน เอาไว้ต่อ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือกดซับสไครบ์ก็ได้ หรือจะกดทั้งหมดเลยก็ได้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย